嘘なってた胸の音揺さぶっても聞こえないこぼれ落ちた
จากนั้น ตอนที่ 7 พระเอกของเรานั้นก็ได้เข้ามาทดสอบพลังของเขานั่นเอง โดยการต่อยไปที่หินทดสอบนี่คือหินทดสอบพลังสินะ พระเอกของเรานั้นก็ไม่ได้รีรอช้าอะไรข้าจะ ลองดูเลยแล้วกัน พระเอกของเรานั้นก็ได้ต่อยไปจนหินทดสอบนั้นแตก ร้าวและหมัดของเขาก็ได้ทะลุไปทางข้างหลัง 20,000 ชั่งงั้นหรือ 5-6 วันที่ผ่านมาพลังของข้าสูงขึ้นมากทีเดียว ธรรมดาเกินไป ข้านึกว่าคนแข็งแกร่งแบบเจ้านั้นน่าจะพลัง ถึง 4-5 หมื่นชั่ง ความสามารถของเจ้าเป็นพลังที่แข็งแกร่งอย่างมาก รู้ตัวหรือเปล่า อย่าทำให้มันสูญเปล่าเลยนะ พลังกายมันเพิ่มได้ง่ายๆ ใช่ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวข้าจะนำยา จู้จี้ระดับ 4 มาให้เจ้ามันจะช่วยให้เจ้าได้ แม้ว่ามันจะเป็นยาแค่ระดับ 4 มันก็ยากที่จะ ดีระดับ 4 เอ๊ะ เจ้าพูดออกมานะ ยา จู้จี้ระดับ 4 มันมีค่ามหาศาลเลยนะ การประมูลครั้ง ที่แล้วแค่ระดับ 2 มันมีค่ามากถึง 500,000 เหรียญทองเลยนะ ใช่แล้วคุณหนูบ้าไปแล้ว ตอนนี้เจ้าเป็นเพื่อนข้าแล้วข้ารับมันไว้เถอะ อยู่กับข้าไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร มันมีค่ามากเกินไปข้ารับไว้ไม่ได้หรอก ไม่เป็นไร รับมันไว้เถอะรับไว้ ข้าให้เจ้าจริงๆไม่ได้หวังอะไรเลย จากนั้นขวดก็ได้จะ ตกลงเกือบไปแล้ว มันไม่ง่ายแบบนี้ หรอกใช่ไหม จี้วี่ต้องการอะไรกันแน่ฉลาดไม่เบานี่ ข้าต้องการให้เจ้าบรรลุวรยุทธ์ฝ่ามือสุริยันจันทราภายใน 3 เดือน ฝ่ามือสุริยันจันทรา1 ใน 10สุดยอดวรยุทธ์นี่คือวรยุทธ์ที่สามารถก่อสงครามได้เลยนะ แค่นี้สินะ แต่ถ้าเจ้าทำไม่ได้ภายใน 3 เดือนเจ้าต้องนำสิ่งของทั้งหมดมาคืนให้กับข้า เป็นอันตกลงข้าอดใจรอไม่ไหวแล้วข้าหวังว่าเขาจะทำสำเร็จ เป็นไปไม่ได้หรอก อัจฉริยะจากตระกูลใหญ่ยังทำไม่สำเร็จเลยนะ ขอรับ จากนั้นชายเฒ่าก็ได้พูดไปอีกว่าแล้วเขา ยังไม่ พลังแค่ 20,000 ชั่งเองนะ ขอรับคนที่เก่งกว่าเขายังมีอีกเยอะ
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。